สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ แฟนเพจนะคะท่านผู้ชมก็แนวทางโชคลาภเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะฝากติดตามน้ำด้วยพี่น้องมื่อนี้เฮ้าเดินทางมาติดตามตัวเลขของพ่อตู้นะคะท่านผู้ชมอ่าพี่น้องมาฮอดมาถึงแล้วเด้อนะคะท่านผู้ชมอยู่ที่มาฮอดมาถึงแล้วนะคะ อยู่บ้านหน้าตู้นะคะท่านผู้ชม
ครับผมท่านผู้ชม
พอดีเจอเอ่อ
พอเครื่องเดินทางมา
ป้าพรนำป้าพรสวัสดีค่
ตู้
จ้า หวัด
ะ
ครั้งหนึ่งเนาะครับผมเนาะ
ดีจ้า
ว่าจะได้ก็ได้ยินอัน
งวดที่ผ่านมานี่
นาตู้เพิ่นว่าจังไดก็ค่ะ
โอ้ เพิ่น
ก็ถือว่ารุดอยู่ครับท่านผู้ชมแต่ว่า
นอนละเมอ
อ๋อ
เฮาก็บ่ว่า
เออ
ละเมอ
กันเนาะครับท่านผู้ชมมันก็มีงวดเขาเนาะก็เป็นเรื่อง
เพิ่นนอนละเมอแบบนอนคนละหม้องกันเนาะ
ค่ะ
ธรรมดาเนาะแต่งวดนี้นะตู้ว่าบ่พลาด
อั่น
ค่ะ
อั่นป้านี่นอนอยู่กับหลานในห้องนอน
ฝันดีแฮะ
ค่ะ
เออเพิ่นก็เลยออกไป
จักตัวเลขจะเป็นตัวไหนเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาพี่พาน้องไปถาม
เพิ่นก็เลยออกไปนอนเฝ้างัวเพิ่นอยู่ทางโซนทางนอกเพิ่นนั่นล่ะ
กับน้าตู้อยู่ข้างในครับผม
ค่ะ
อยู่เตียงทางนอกบัดนี้เพิ่นก็เถียงกันนะ
ได้ยินแต่ว่าละเมอละเมอเป็นตัวเลขบ่
เพิ่นเถียง แม่น เพิ่นเถียงกันเพิ่นได้ยินแต่ว่าเก้าว่าซั้น
เก้าหยัง
ก็นอนฟังอยู่เก้าก็เก้าว่าซั้น อีกจักหน่อยหนึ่งบ่แม่นหก
ค่ะ
หกว่าซั้น
โอ้
ฮ้วยก็เลยเอิ้นว่ามันละเมอเนาะก็เลยตู้ตู้บาดนี้ก็เลยออกไป
ค่ะ
เพิ่นเอิ้นบ่ปากนะก็เลยออกไปไปยืนส่องเบิ่ง
ค่ะ แม่นาตู้มาพอดีเดี๋ยวสิไปถามนาตู้
จ้าเออ ไปถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่น
แต่ว่าได้ยินว่าสามตัวอีหยังก็บ่หัน
เก้าหกสี่
เก้าหกสี่
แม่น
เดี๋ยวไปหานาตู้กันเนาะ
ก็ไปถามไปถามว่าเพิ่นฝันว่าจั่งใด
จ้า ขอบคุณหลายๆค่ะป้าพรไปพี่น้องมาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะน้าตู้สวัสดีค่ะ
ครับ
อ่ามาครับมาเจ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เลยเป็นยังไงได้อยู่ได้อยู่เอาเลย
ผมเอาผิดก็ได้
เจตังได้อยู่เจตังได้อยู่
เดี๋ยวคนบุญธรรมนี่ดอก
โอเคค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่ที่บ้านของน้าตู้นะคะ
ครับเอาเลยครับ
เอาละบ่
ค่ะน้าตู้
ครับผม
ครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับน้าตู้ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครั้งหนึ่งครับผมนะตู้
ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ได้ยินข่าวว่าฝันดีแม่นบ่ว่าแอม
ครับผมฝันดีครับ
จะได้น้อฝันว่าจะได้เนาะ
ฝันแนวไหนครับน้าตู้เว้าสู่ FC ฟังหนะครับ
ฝันว่าได้ไปเที่ยวครับ
ไปเที่ยว
ได้ไปเที่ยวตามหมู่บ้านครับ
ค่ะ
ไปไปพ่อหมู่บ้านรับแด้หมู่บ้านรับแด้ครับ มีพวก ผีเด็กหน่อย
ค่ะ
กับพ่อกับแม่มัน มันพากันไปหาป่า
โอ
ค่ะ
้
ผีไปหากินไปหาป่า
ผีออกมาจากเมืองลับแลบ่ครับนี่
ครับ
ครับ
ออกมาจากเมืองรับแด้พากันไปหาป่า ผมก็ไปคือกัน ไปน้ำมัน
โอ้
น้องสากับน้องสาบอกไงอยู่กลางภูเขานะครับ
ครับ
มันก็จับปลามาไหนมันก็ยู่มันก็ยอกขึ้นเลยปลาคอตัวหนึ่งมันเป็นเด็กตัวไหนล่ะ มันมานะ
ครับ
หมอนึงมาเด็กเก้า
ครับ
หมอหนึ่งมาเด็กหก
ครับ
อีกหมอที่สามก็ว่าหกเก้าเด็กสองโตวมันมา
อืม
หกเก้า
ครับ
หัวปลามาน้ำแปดได้ครับเจตังเนาะ
ปลาเป็นแปดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แต่ว่ามันบอกหกเก่าครับ
นั้นบอกหกเก่า
อืม
ครับ
อืม
มันนี่ก็
ปลาเนาะแปด
มันบอกเด็กแล้วมันก็ว่าไป สิพาไปรอหา พ่อข่อย
ค่ะ
พ่อข่อยนี่เก่งได้ มันมาเก่งแบบไรเลยแบบไปแล้วพ่อมันก็เป็น เป็นยมทูตนะเป็นนาเป็นเขาข่วยนะ
โอ้
มาหยังแล้วว่าสันมาพาคนมาถามมึงเด็กอีกเนี่ยเอาสามโต
ค่ะ
เท่าไหร่ล่ะสามโตนะผมเลยถามมันว่าเก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์เลขสามโตว
ครับ สามโต ครับ
จะได้บันนี้นะตู้เก้าเจ็ดศูนย์ไปจะได้บันนี้
เก้าเจ็ดศูนย์นี่ เขาบอกว่างวดนี้แน่นอนครับ
อ๋อเก้าเจ็ดศูนย์นี่งวดนี้นี่แน่นอนบ่ค่ะ
เก้าเจ็ดศูนย์ ครับ
ให้ FC จัดเต็มได้เลยบ่ฮู้จังใด
FC จัดเต็มไปเลยครับ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับเก้าเจ็ดศูนย์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ตัวนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะท่านผู้ชม
เพราะว่า
โอ้ย
ผมมันจ่ายยมพิบาลนะมาบอก
จายมวิบาลเลย
ครับ
อู้เจตัง คือคักเถอะบาด
FC จัดเต็มได้เลยเพิ่นว่านะคะ
เป็นจั่งใดฟันดีคักครับฟันแบบว่ามาบอกเป็นโตเลยฟันแบบบ่ได้ตีเนาะ
จายมพบาลกับ
อืม
ฝันแบบบ่ต้องตียากเนาะ
ผีเมืองลับแล
บ่ต้องตียากเลยครับ
คันบุญธรรม
ครับ
มาบอกเป็นโตเลย
งวดที่แล้วอันได้อยู่บ่ค่ะ ตัวเลขเพิ่นได้บ่
งวดที่แล้วเขาบ่ครับนะตู้
เข้าบ่
บ่ได้มาตามงวดที่แล้ว
บ่ได้มาแม่นบ่
ครับแต่งวดก่อนๆน่ะเขาเนาะครับเนาะ
เข้าอยู่ครับงวดงวดก้อนๆเข้าอยู่ครับ
ค่ะ
ครับ
งวดนี้เพิ่นบ่ได้มาติดตามนะครับ
โอ้ แต่ว่าบ่มีไผมาตามเลขเลย
ครับ
งวดที่แล้วเขาตัวใดค่ะ สองแปด
งวดที่แล้วมันก็ศูนย์แปดครับ
สองสอง
มันเข้าแต่เด็กศูนย์นะครับ
โอ้เขาแต่เลขศูนย์นะคะ
ครับ
สองแปดตัวครับ เขาเต็มๆเลยตัวครับงวดนั้น
งวดนั้นเข้าสองแปดอยู่ครับ
เราอยู่สองแปด
ครับ งวดนั้นเขาสองแปดเนาะ
ครับ
แต่งวดถัดมาให้แปดให้แปดศูนย์มาออกศูนย์หกครับ
อืมให้แปดศูนย์มาออกศูนย์หกเขาแต่เลขศูนย์เนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
ครับ แต่ว่าเก้าเกตนี่ แน่นอนครับกับสองตัวนี่หกเก่าครับ
อืม
เก้าเจ็ดกับหกเก้า
ครับเก้าเกตศูนย์ครับสามตัวนะ
เก้าเจ็ดศูนย์
ครับ
เก้าเจ็ดศูนย์
เด็กสามตัว
แต่ว่า
ค่ะ
น้าตู้มักเลขสองตัวคือเจ็ดเก้าได้สิบ่ครับ
มาหกเก่า
มักหกเก้า
ครับ เพราะว่า
อืม
ผีเด็กหน่อยมันบอกหกเก่านะครับ
อืมก็
ผมก็ถามว่ามันย่อมันย่อปลาคอขึ้นมาสิปลาคอมันมาปลาคอนี่เก่ามันมาหันขึ้นมาอีกเป็นหกมันมา
ค่ะ
อื
โอ้โห
มันก็ว่าหกเก่ามันว่า
โอ
ครับ
นะ
้
แท้ที่ว่าบ่คอใหญ่บ่ว่าที่บ่แต่ว่าบ่คอนี่เป็นเก้าบ่บ่
เออ
ครับบ่ค่อยเป็นเก่ามันมา
หันมาอีกเป็นหก
หันมาอีกเป็นหกมันมา
โอ้โห
ค่ะ
มันก็บอกสองตัวนิดหน่อยนั่น
ครับ
หกเก่า
อื
ลูกจ้ายมพบาลเนี่ยลูกหลานมันนี่ล่ะ
ม
โอ้
ครับ
มันก็
โอ้
ผม
พาไปหาพ่อมันนะ
ลูกยมบาลพี่น้อง
อืม
พาไปหาพ่อมันนี่ล่ะพ่อข่อยนี่นะถือ ถือไม้เท่าใจายมพบาลนี่ล่ะนะแบบ ในบัตรในหยังในหนังนั่นนะครับ
โอ้แบบสามงามนั่น
เป็น
อืม
บ่ครับ
ครับ
อืม
เป็นหอกนั่นล่ะครับเขาเอิ้นอืม
เป็นหอบ
ครับ
โตใหญ่
เบ้าแอมเบ้าบันเคยตกนรกเนาะ
ครับ
พ่อบอกพ่อมันบอกเลยเอาแน่นอน
เบิ่งหนังครับ เบิ่งหนังคือกันกับประเทือง
บอกเลข
ว่า
ครับ
บอกเลขเพิ่นได้เลยอีพอมันมาบอกเลขเพิ่นสามโตว
พี่น้องคิดตามเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ
เก้าเจ็ดศูนย์นี่แน่นอนครับเก้าเจ็ดศูนย์นี่ผมก็
เพิ่นบอก
เก้า
มากครับเลขสามโตวนี่ครับ
อืม
อ๋อสามตัวนี้แน่นอนว่าซั่นพี่น้อง
ครับ
ครับ
ผู้ใดเข้ามาติดตามรับ
เก้าเจ็ดศูนย์
ครับ
ชมก็
สามตัว
พิจารณาเอาเลยค่ะสะสองตัวนี่บ่หนักซ้ำสามตัวแม่นบ่คะนี่
พอๆกันเลยครับ
โอ
พอๆกัน
ปลาคอจักตัวก่อครับนะตู้
้
บ่คอตัวเดียวครับ มันมันหันมาจั่งสิว่า มันสู้ขึ้นมาบ่คอนี่เก้ามันแบบมันก็กลับหัน
ค่ะ
หันหัวมันลงมาข้างล่างหกเก้ามันว่า
อ๋อ
อืม
หกเก้า
เอาครับลองเสียงโศกเสียงลาบลองเบิ่งครับ
ครับกับของเมียคือกับของเมียซ้ำนี่แหละครับ
กับนาตู้
ความฝันนั่นครับ
โอ้
อืม
ครับ
เอาเอาตัวเลขให้นะตู้โซ่ให้ FC เบิ่งแหน่บุญธรรม
เอาตัวเลขให้นะตู้เพื่อนให้
เอาตัวเลขมา
หกเก้านี่
FC เคปหน้าจอไปเบิ่งแหน่
นะครับ
เก้าเจ็ดศูนย์นี่แน่นอนนะครับ มั่นใจครับ
โอ้มั่นใจ
ครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะท่านผู้ชม
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
เก้าเจ็ดศูนย์แล้วก็
ครับมันที่สิบหกเอาเลยครับ
หกเก้านะครับผม
ทุ่มคักๆเลยครับ
ทุ่มเลย
ครับ
อ๋อ
ครับ
เอาเลยครับท่านผู้ชม
เอาแค่
นี่
น้อยๆแคนๆ
นี้ละพี่น้อง
ครับ
ตัดเลนนะครับเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดครับ แต่อย่าลืมหมุนขึ้นเป็นเลขหกนำเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
สองตัว
สองโตหกเก้าเก้าหกกลับกันนำครับ
ค่ะ
ไปกลับครับ นี่แหละครับเอาไปสิถามหยังอีกครับบาทนี้ทีมงานครับ เจ๊ตังคนภูไทย พ่อเทืองสตาร่า
ค่ะ
chanel พี่บุญธรรมนำโชคทองมีสามดาวครับ
เอา
ให้เจตังแล้วเพิ่นบอกว่าอยากสวนเพิ่น
ผม ครับ
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ค่ะน้าตู้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเลข
งวดนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สามตัวนี่ครับ
ให้ FC เอาร้อยเลยติ
ครับ
โอ้งวดนี้นี่ได้บ่
แน่นอนครับ
แน่นอนเขาแน่นอนเนาะ
ครับ
ก็เป็นความฝันเนาะนะตู้เนาะ
ครับ
นะคะ เพิ่นมาบอกคักบอกแน่
เพราะว่าฟันจ๋าๆเลยนะครับ
ค่ะฝันจะจะ
จะจะเลย
ครับไม่มีใครมาบอกคักปานนี่ครับงอนเนี่ยเอาคักๆเลยครับ
เลย อื ม ค่ะ
สุดยอดเลยครับ
อ่ะพิจารณาเด้อพี่น้องสามโตเก้าเจ็ดศูนย์แล้วก็หกเก้านะคะท่านผู้ชม ขอบคุณนาตูหลาย
หัวมันที่สิบหกนี่ล้านเปอร์เซ็นต์ได้ครับล้าน
ๆนะคะ
ล้าน
เปอร์เซ็นต์ได้
ล้านเปอร์เซ็นต์ขอบคุณค่ะ
เปอร์เซ็นต์เลยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ล้านเปอร์ล้านเปอร์
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ หลังจากที่รับชมรับฟังตัวเลขของนาตูไปแล้วนะคะ ผู้ใดยังบ่มีดวงบ่มีโชคนะคะ สามารถทักแชท add ไลน์นะคะ เจ๊ตังคนภูไทเจ๊ตังปารวยพารวยนะคะ ก็เป็นของดีจากปู่ศิลานะคะ ใครสนใจก็สามารถทักแชท add ไลน์อยากมีดวงอยากมีโชคนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะอ่าสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ